ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกษตรกรไทยประสบปัญหาวิกฤตผลผลิต มังคุดล้นตลาด ส่งผลให้ชาวสวนต้องนำมังคุดมาเร่ขายในราคาถูก จึงทำให้ประสบกับผลขาดทุน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา นักวิทยาศาสตร์ไทย ผู้ค้นพบสารสกัด GM1 ในมังคุด และได้ตีพิมพ์เผยแพร่ไปทั่วโลก จนเป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำด้วยเหตุนี้ บริษัทอเมริกันบริษัทหนึ่ง ได้จัดจำหน่ายน้ำมังคุด โดยใช้การตลาดควบคู่กับรายงานผลการวิจัย สรรพคุณมังคุดที่ดำเนินการโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย มียอดขายรวมมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ หรือ สี่หมื่น ล้านบาท ดังนั้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าว ได้รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของไทย รวม เก้า ท่าน ต่อยอดผลงานวิจัยมังคุด โดยมี สำนักพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์กรมหาชน สถาบันอาหาร บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน ร่วมกันจัดตั้ง ศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย โดยนำมังคุดราชินีแห่งผลไม้ไทย นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีชื่อว่า การ์ซีเนีย แคปซูลเสริมสุขภาพที่มีสารสกัดต่างๆประกอบด้วย ใบบัวบกผง สารสกัดจากงาดำ ฝรั่งผง เนื้อมังคุดผง และโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง รับประทานวันละหนึ่งครั้ง ครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล หลังอาหารหรือก่อนนอน จะช่วยให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย
ผลิตภัณฑ์ของ Asian Life เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์ไทยและเอเชีย โดยใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของไทยและเอเชีย ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นของ Asian Life จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง และที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเป็นหนึ่งและไม่เป็นสองรองใคร การร่วมกันทำธุรกิจของ Asian Life จะก่อให้เกิดอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนในประเทศ ก่อให้เกิดการสร้างงานในทุกๆระดับ แล้วก็จะมีการส่งเสริมให้เกิดการวิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์ ระหว่างนักวิทยาศาสตร์ไทยและนักธุรกิจของไทยต่อไป